สวัสดีค่ะ เรามาพบเจอกันอีกแล้วนะจ๊ะช่วงน้องแก้วรีวิวสินค้าค่ะงานเสื้อยีนค่ะ วันนี้เราเดินทางมาถึง EP 7 กันแล้วนะคะ งานปักสวยๆกันไปเลยค่ะสำหรับงานยีนรุ่นนี้ รอบนี้จะเสิร์ฟงานสวยๆ ยิ่งแบบว่า EP ยิ่งเยอะๆๆๆขึ้นไปนะแม่ยิ่งสวยขึ้นแบบทุกๆ EP กันเลยนะคะ ราคาเดียวเลยค่ะ 250 บาทนะคะ แล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อสินค้านะคะ เบอร์โทรศัพท์ Line แอดค่ะ สะดวกทางไหน add ทางนั้นสะดวกโทรโทรสะดวก add ไลน์ add ไลน์ค่ะแม่ วิธีการสั่งซื้อไม่ยากเลยค่ะ ขอแค่อย่างเดียว ขอให้แม่แม่พี่ๆนะคะ แจ้ง EP ที่ถูกต้อง แล้วก็บอกด้วยว่าน้องแก้วรีวิวสินค้างานยีนแบบนี้ค่ะ อย่าง EP เนี้ยเป็น EP 7 เสื้อยีนที่น้องแก้วรีวิว แล้วก็แจ้งรหัสสินค้าไปได้เลย 1 คลิปเราจะมี 10 รหัสด้วยกัน เราจะเริ่มที่เป็นรหัสกอไก่01 จนถึงรหัสกอไก่10 นะคะ แล้วก็ วิธีการชำระเงินค่ะนะคะ แม่ๆท่านไหนที่ไม่สะดวกโอนไม่เป็นไร ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ ร้านเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าส่ง 1 ตัวถ้าโอนส่งให้ฟรี แต่ถ้านะจ๊ะก็โอนปลายทางอ่ะแม่ 1 ตัวแม่ขอโทษนะ 1 ตัวโอนหรือว่าปลายทาง 50 บาท แต่ถ้า 2 ตัวขึ้นไปค่ะ ถ้าโอนอ่ะส่งให้ฟรี แต่ถ้าเป็นปลายทาง 2 ตัว 30 บาทค่ะ โอนในบัญชีบริษัทเท่านั้นไม่มีบัญชีบุคคล ไม่มีบัญชีอื่นนอกจากบจกโอเมก้าช็อปนะแม่นะ อันนี้ประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงเลยค่ะ เอามาจากแม่จ๋าเราไปดูกันเลยกอไก่01โดเซโดเซแม่ขนาดรหัสแรกก็สวยแล้วอะค่ะนะคะกอไก่01กันเลยนะจ๊ะตัวนี้รอบอก50 นิ้ว อันนี้คือรอบอกเนอะตัวใหญ่ ๆ ตัวเป้งๆ แบบนี้ให้แม่ๆได้เห็นชัดๆว่า ตัวนี้กอไก่01คือรอบอก50 นิ้วนะจ๊ะกอไก่01ค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกอไก่02ว้าวกอไก่02เลิศสแมนแตนกันไปเลยค่ะ รอบอกตัวนี้อยู่ที่46 นิ้วแล้วดูด้านหลังนะ ไม่ได้มีแค่ด้านหน้า ปักหน้าปักหลังราคา 250 บาทค่ะ ยีนแบรนด์แท้มือ2กอไก่02ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกอไก่03ค่ะ03เลิศมาก ทุกตัวที่ถือแม่จ๋านะคะ สวยทุกตัวจริงๆค่ะ รหัสกอไก่03รอบอก44 นิ้ว ตัวนี้รหัสกอไก่03นะคะ ต่อด้วยเลยค่ะ รหัสกอไก่04สวยอีกแล้วอ่ะแม่ ขนาดไลอาเปิดคลิปเองไลฟ์เองก็ยังชอบก็ยังอยากใส่เลยค่ะ คุณแม่จ๋านะคะ ตัวนี้รหัสกอไก่04รอบอก44 นิ้วค่ะ เป็นงานแขน3ส่วนนะคะ อก44 นิ้ว ต่อด้วยเลยนะจ๊ะรหัสกอไก่05น่ารักอีกแล้วนะคะ แม่จ๋ารหัสกอไก่05เป็นงานแขน3ส่วนค่ะ รอบอก54 นิ้ว ตัวนี้คือรหัสกอไก่05นะแม่นะงานปักน่ารักน่ารักกันเลยกอไก่05ค่ะ ต่อด้วยเลยนะคะ รหัสกอไก่06กอไก่06รอบอกตัวนี้อยู่ที่48 นิ้ว สวยอีกแล้วค่ะแม่จ๋านะคะล็อตนี้มาในรูปแบบของงานแขน3ส่วนเยอะนะแม่นะชอบตัวไหนจับจองได้เลยค่ะรหัสกไก่06รอบอก48นิ้วตามด้วยเลยค่ะรหัสกไก่07รหัสกไก่07ปักดอกไม้จุกๆกันแบบนี้เลยรอบอก50นิ้วรหัสกไก่07นะคะชอบจับจองได้เลยค่ะต่อด้วยเลยรหัสกไก่08คุณแม่จ๋าไม่เอฟพลาดมากตัวนี้ค่ะรอบอก54นิ้วอกใหญ่ด้วยนะแล้วสาวอวบอะหางานนะแม่ค่อนข้างยากแล้วเราให้ในราคา250 บาทจับจองค่ะแม่จ๋ารหัสกไก่08รอบอก54นิ้วต่อด้วยรหัสกไก่09แขนยาวสวยๆกันไปเลยค่ะแม่จ๋ารอบอกตัวนี้จะอยู่ที่54นิ้วรหัสกไก่09อก54นิ้วแล้วก็ต่อด้วยรหัสกไก่10ตัวที่ลูกใส่เลยแม่จ๋าตัวนี้ต้อง F นะรหัสกไก่10ค่ะรอบอก46นิ้วคอเชิ้ตกระดุมผ่าหน้านะแม่นะราคาเดียวเลยค่ะคุณแม่จ๋า250 บาทชอบรุ่นไหนชอบแบบไหนจับจองกันเข้ามาได้เลยก็ช่องทางนะคะแม่ขาเบอร์โทรศัพท์ Line@ อยู่ข้างใต้แล้วนะสะดวกทางไหนตามที่สะดวกกันเลยค่ะคุณแม่จ๋าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน EP หน้าเดี๋ยวจะหางานสวยๆหางานเก๋ๆมาเสิร์ฟให้อีกนะคะสำหรับ EP นี้ต้องขอกราบลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ